ตอนที่ 8 เสนอตอน The Hatcher
เทเรซ่ายังมีชีวิตอยู่ พาเธอไปที่หอคอยและทำการปฐมพยาบาลเธอเดี๋ยวนี้เลย ตรงนี้ฉันจัดการเอง
เดี๋ยวก่อน นายทำคนเดียวไม่ไหวแล้วนะ
รำคาญชะมัดเซ็กเฟรดถ้านายอยากให้เทเรซ่ามีชีวิตต่อไป เลิกทำตัวงี่เง่าแล้วมาช่วยกันได้แล้ว
เข้าใจแล้ว ฉันติดหนี้นายครั้งแล้ว ไม่สิ ครั้งที่3แล้ว นายเป็นฮีโร่ที่ดีมาก
ใครบอกให้แกออกไปฮะ เจ้าแมลง วางเด็กนั่นลง
ฮะ ฉันจะช่วยให้เทเรซ่าปลอดภัยก่อน แล้วจะตามมาสมทบทีหลังนะ นายเป็นฮีโร่ที่ดีนะ
ไปขวางหอกของข้างั้นเหรอ แล้วแกเป็นใคร บินได้ด้วยเหรอ
อาวุธของเธอสร้างในมิติจินตภาพ ไม่สามารถตอบโต้ด้วยทางกายภาพได้ แต่สำหรับฉันแล้วหอกก็เหมือนกับอาวุธทั่วๆไปนั่นแหละ เพราะฉันคือเวล ฉันคือแฮชเชอร์ที่หนึ่ง และฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับเธอนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ นี่แกก็เป็นแฮชเชอร์เหมือนข้างั้นเหรอ แล้วมีอะไรจะบอกข้างั้นนะ
นี่เธอกำลังคุยกับปีศาจฮองไกอยู่งั้นเหรอ หมายความว่าแฮชเชอร์ตัวจริงสามารถพูดคุยกับฮองไกโดยตรงได้งั้นเหรอ
เทพธิดาของข้าเพื่อจะบอกข้าเกี่ยวกับคนทรยศที่หักหลังเจตจำนงของท่าน และท่านก็บอกว่านี่คือตัวสำเนาที่ไม่ดีของคนทรยศแกไม่ใช่แฮชเชอร์ที่แท้จริง แกก็แค่เศษขยะชิ้นหนึ่งเมื่อเทียบกับเจตจำนงของท่านข้าจะบดขยี้พวกแกเพราะคำโกหกและการทรยศท่านผู้นั้น
เทพธิดานั่นก็แค่หลอกใช้เธอ บางทีคงต้องใช้กำลังสักหน่อยแล้วล่ะ ให้เธอเชื่อว่าเจ้านั่นแหละคนโกหกตัวจริง คงต้องเปลี่ยนจิตใจอันบอบบางของเธอแล้วล่ะนะ
การโจมตีอันน่าสมเพชของแกไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย อย่าบอกนะว่าแกหมดมุกแล้วนะ
เธอสร้างกำแพงจินตภาพขึ้นมารอบตัวเองงั้นเหรอ ดวงดาวแห่งเอเดนคงไม่สามารถผ่านไปได้งั้นสินะ แล้วนี่ล่ะเป็นไง
แกก็หมดมุกแล้วจริงๆสินะกำแพงจิตภาพนี้กั้นได้สบายๆอยู่แล้ว เดี๋ยว มันน่าไปไหนแล้ว
นั่นแหละ ฉันสามารถใช้พลังคอของฉันทำลายกำแพงได้ในระยะนี้
ติดกับแล้วจ้า ไม่คิดเลยว่าจะหลงกลง่ายขนาดนี้ บ๊ายบายนะ แฮซ่าจอมปลอม สัตว์เลี้ยงของฉันกำลังหิวพอดีเลย แล้วเจ้าผมสีเงินที่ขโมยของของฉันไปไหนซะแล้วล่ะ คงต้องตามหาแล้วสักหน่อยแล้วข้าอยากให้หล่อนเห็นโลกใบนี้แผดเผาไปซะจริงๆ <laughs> คงอีกสักพักละนะ
เยี่ยม มาได้ทันเวลาพอดี ถึงเวลาที่จะดูผลการทดลองของเราสักหน่อย มาดูกันดีกว่า ว่าเธอนั้นไปได้ไกลแค่ไหน ตั้งแต่ที่เธอตื่นขึ้นมา
หยุดไม่ได้ เลือดมันไม่ยอมหยุดไหลเลย
อย่าไปคิดมากเลยโยอาคิม ฉันคงไม่รอดแล้วล่ะ ชีวิตของฉันมันจบสิ้นลงแล้ว
ไม่ ผมไม่ปล่อยให้คุณตายหรอก คุณคือเวล ฮีโร่ที่ช่วยทุกคนไว้เลยนะ เวลเจอมัน ฮีโร่ของคนทั้งโลก
ฉันชอบชื่อนั้นนะ นายล่ะว่าไง
ผมก็ชอบเหมือนกัน
ดีมากโยอาคิม ตั้งแต่นี้ไปนายจะได้รับชื่อนั้นและเป็นเวลคนใหม่ ขออันนี้เป็นของนายแล้ว รวมไปถึงหน้าที่ในการปกป้องโลกของเรา เวล ฮีโร่ของนายกำลังขอร้องนายอยู่นะ <laughs> ช่างเป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติ และสั้นซะจริงๆ เธอได้มอบชื่อนี้ให้กับฉัน W สำหรับโอเมก้า เวลสำหรับโลกใบนี้ รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้จริงๆ และตอนนี้ชีวิตของฉันก็ได้จบสิ้นลงแล้ว ฉันมีความสุขที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ ลาก่อนโลกใบนี้ ลาก่อน เวล
ฉันคือเวล ชายผู้สืบทอดเจตนารมณ์อันกล้าหาญและแข็งแกร่ง ฉันได้ปกปิดเบื้องหลังชื่อนี้มานานนับทศวรรษ และวันนี้ เวลแห่งแอนตี้เอนโทรปีจะต่อสู้เพื่อปกป้องโลกของมนุษยชาติ
ตอนที่ 9 เสนอตอน เวลหรือมนุษยชาติ
เป็นอะไรไปเบลล่า ยังหิวอยู่งั้นเหรอ อดทนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีอาหารจากหอคอยบาบิลอนมาให้เพิ่มอีก เดี๋ยว มีอะไรผิดปกติ
โทษทีนะแม่สาว ฉันไม่ให้เธอออกไปจากที่นี่หรอก เอาละมาต่อยกที่สองกันเลยดีกว่า หลบไปซะเจ้าแมลง จงสั่นสะเทือนต่อพลังแห่งเวลแฮชเชอร์ลำดับที่หนึ่งและวีรบุรุษของมนุษยชาติ เผ่าพันธุ์มนุษย์จะหยุดเธอที่นี่ ราชินีแห่งความว่างเปล่า
ซุ่มโจมตีงั้นเหรอ กล้าดียังไงมาใช้อาวุธของมนุษย์ต่อกรกับข้า น่าสมเพช พลังของแฮชเชอร์ที่หนึ่งถือเป็นความอัปยศของฮงไก เป็นไปไม่ได้ นี่แกกล้าใช้ขยะพันนี้มาทำลายโล่แห่งพระเจ้างั้นเหรอ ข้าจะแสดงให้เห็นเองว่าพลังของแฮชเชอร์ที่แท้จริงคืออะไร เจ้าคนทรยศ จงเชื่อฟังต่อพลังของพระเจ้า เจ้าคนขี้โกง แกไม่มีทางสร้างหุ่นยนต์พวกนั้นจากอากาศได้เรื่อยๆหรอก
นี่ไม่ใช่การโกง แต่เป็นพลังที่แท้จริงของแฮชเชอร์ลำดับที่หนึ่งต่างหากล่ะ เมื่อฉันได้เรียนรู้โครงสร้างของการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์แล้ว ฉันก็สามารถสร้างมันได้ด้วยพลังงานฮงไก เธอกำลังเผชิญหน้ากับความเฉลียวฉลาดของเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ มวลมนุษยชาตินี้จะคงอยู่ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ เธอได้ประกาศสงครามกับโลกมนุษย์ไปแล้ว
ว้าเอ้ย มันกำลังสร้างกองทัพภาพจากอากาศ ข้าต้องหยุดมันก่อนที่มันจะเอาชนะข้าด้วยจำนวนเท่านี้
อารยธรรมของมนุษย์อันแข็งแกร่งจะจัดการกับเธอ ฉันคือเวลแห่งมนุษยชาติ ฉันจะต่อกรกับเธอ ราชินีแห่งความมืด ในฐานะของนักรบแห่งมนุษยชาติ กฎเกณฑ์และเหตุผลจะเอาชนะเธอในวันนี้ ฟังฉันให้ดี ผู้ปกป้องของมวลมนุษยชาติ ปล่อยสายน้ำแห่งไฟและเหล็กกล้าอันทรงพลัง ลงมาทำลายไอ้เทพเจ้าจอมปลอมตอนนี้ซะ
ในที่สุดก็เริ่มแล้วสินะ ติดต่อดร.เทสล่าเตรียมกระสุนเงินไว้เลย
รับทราบแล้วยายหัวไม่ม็อก ฮะฉันไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย ไม่เป็นไร แค่นี้นะ เจ้าโง่โยอาคิม ทำไมนายต้องอยากเหมือนเขาขนาดนั้น เลิกทำตัวเป็นฮีโร่ผู้โดดเดี่ยวสักทีไม่ได้หรือไง เอาล่ะ ราชินีแห่งความว่างเปล่า นิโคลาเทสลาคนนี้จะแสดงให้เห็นเอง ถึงพลังที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มนุษย์